กานิเย่เพียวแอคทีฟ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาโชว์คลิปค่ะ รายการที่เปิดพื้นที่ให้กับคนทำคลิปได้มาโชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ และส่งต่อแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับนักสร้างสรรค์คลิปหน้าใหม่ ให้ได้มีผลงานในแบบฉบับของตัวเองบนโลกออนไลน์ค่ะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะฝนจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องยูริค่ะ เป็น blogger สาวสวยนะคะ ตัวแทนสาวยุคใหม่เลยค่ะ ใครนะคะที่อยากจะรู้เรื่องราวของความสวยความงามนะคะ การแต่งหน้าการทำผมเนี่ยนะคะ ก็ต้องติดตามน้องยูริเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ น้องยูรินะคะมียอดวิวเนี่ยกว่า สี่แสนวิวแล้วค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญนะคะ หลาย ๆ คนก็รู้จักเธอนะคะ จากคลิปสอนทำผมค่ะ ที่ไปประกวดมานะคะ ก็เป็นสไตล์แบบของตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็คว้ารางวัลมาหลายเวทีแล้วด้วยช่วงหน้านะคะ ได้พบกับเธออย่างแน่นอนค่ะ ส่วน กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการมาโชว์คลิปค่ะคุณผู้ชม และอย่างที่ฝนบอกไปนะคะ ใครที่ชื่นชอบความสวยความงามนะคะ วันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เด็ดขาดจริง ๆ ค่ะ และตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญสาวสวยก็นั่งอยู่ข้างๆฝนแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องยูริค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนอีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อยูรินะคะ ชื่อ blog ว่า YuRiukuri ค่ะ
อืมโอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ วันนี้เนี่ยใครที่อยากจะรู้นะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังว่ายูริเนี่ยมาเป็น blogger ได้ยังไง มาเริ่มรีวงรีวิวเรื่องของความสวยความงามได้ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องติดตามให้ดีค่ะ
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยละกัน
ค่ะ
เป็นมายังไงคะถึงทำเลือกที่จะมาทำรีวิวทำคลิปที่สอนเรื่องของความสวยความงามอะค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือตอนแรกนะคะยูริชอบที่จะแชร์เรื่องความสวยความงามบน เฟซบุ๊ก ของตัวเองก่อน
อืม
สักพักก็มีสาวๆใน เฟซบุ๊ก บอกว่าทำไมไม่ทำแบบเป็นคลิปเป็นวิดีโอมาแชร์กันเลย
อ๋อ ค่ะ
แบบฟังง่ายกว่าจะได้เปิดดูซ้ำๆได้ยูริก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มทำเลยละกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ ครั้งนี้นะคะยูริจะมาทำ howto การแต่งหน้านะคะ ในลุคใสๆแบบนี้นะคะ ที่จะใช้ในโอกาสไปเรียนหนังสือไปมหาลัยนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้แต่งหน้าไปเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนอยากแต่งจริงๆนะคะ เราก็จะมีวิธีการแต่งหน้ายังไงให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ดูน้อยที่สุดนะคะ การลงรองพื้นเนี่ยอาจจะดูหนักหน้าจนเกินไปนะคะ แนะนำให้ใช้เป็น บี บีครีมดีกว่านะคะ ในการไปเรียนในครั้งนี้นะคะ โอเคนะคะ เราก็จะแต้ม บี บีครีมทีละจุดแล้วก็ค่อยเกลี่ยให้เนียนเรียบเสมอกันอย่างนี้นะคะ
ปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นแบบ blog blogger เนี่ยนะคะเขาก็จะเริ่มจากเขียนก่อน
อืม
review แบบด้วยรูปภาพก่อนแล้วค่อยจะมาเป็นคลิปใช่ป่ะคะแต่ของยูรินี่ทำเป็นคลิปก่อนป่ะคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นคลิปประกวดทำผมนะคะ
ใช่ไหม อ
แบรนด์หืนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นพอเริ่มประกวดเสร็จแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราน่าจะมี
ม
blog บ้างเผื่อคนจะได้มาอ่านสิ่งที่เราเขียนด้วยว่าเป็นยังไงอะค่ะ
อ๋อแล้วก็เลยคือพอทำคลิปปุ๊บก็เริ่มมาทำเป็น blog ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะการที่เราจะเริ่มต้นทำเรื่องพวกนี้เนี่ยยากไหมคะเริ่มต้นยังไง
อืมเริ่มต้นไม่ยากเลยค่ะก็เริ่มจากสิ่งที่เราชอบเราอยากแชร์อะไรเราอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องสนใจใครว่าคุณอยากดูหรือเปล่าเราอยากดูเรา
อืม อืม ค่ะ
เราเอาสิ่งที่เราชอบแล้วว่าเราถนัดก็ใส่ลงไปเลยค่ะเต็มที่
อืม
ซึ่งขั้นแรกค่ะเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยก็จะเปรียบเสมือน conditioner นะคะ ที่จะช่วยให้ผมนุ่มเงางามขึ้นค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใส่มายองเนสนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งมายองเนสเนี่ยอย่าตกใจว่าทำไมถึงเอามาหมักผมนะคะ ซึ่งมายองเนสเนี่ยจะมีส่วนผสมของกรดไขมันค่ะ แล้วก็วิตามิน อี นะคะ ที่จะช่วยให้ผมนุ่มลื่นขึ้นได้จริงๆนะคะ ค่ะนี้ริก็ไดผมกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผมดูลื่นนะคะ แล้วก็แบบว่าทิ้งตัวสวยอย่างนี้นะคะ
ความแตกต่างระหว่างเวลาเราทำคลิปกับเขียน blog เนี้ยค่ะแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างเยอะเหมือนกันนะคะ
เหรอคะยังไงเอ่ย
สำหรับ พูดในคลิปจะฟังดูเป็นกันเองเราก็จะไม่มีสคริปต์หรืออะไรเราก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วแต่ที่เราอยากจะพูดแต่ถ้าเป็นเขียน
ค่ะ อืม ค่ะ
blog เนี่ยเราก็จะวางโครงเรื่องก่อนว่าเราจะเขียนยังไงดีให้ผู้อ่านรู้สึกว่าคล้อยตามไปทีละเรื่องอะค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวใน blog ของยูริละกันแล้วก็รวมถึงคลิปด้วยวิธีการ
อืม
review หรือว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปเจอใน blog หรือใน channel ของยูริเนี่ยค่ะเอ่อเราจะได้เจออะไรบ้างคะอืม
อืม ก็ ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะทำผมแต่งหน้ารีวิวสินค้า
อืม ค่ะ
แนะนำทุกอย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับความสวยความงามอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วแล้วอย่างนี้คิดว่า ในใน channel ของเราหรือว่าใน blog ของเราเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างจาก
อืม
blog อื่นๆยังไงหรือว่า channel อื่นๆยังไงอะคะ
อืม
ถึงได้แบบเอ้ยดึงดูดให้คนเข้ามาดูเยอะในเวลาแค่แป๊บเดียวเองด้วย
ทุกคนอาจจะติดตายูริว่าเป็นสาวลุคเหมือนเกาหลีเหมือนญี่ปุ่น
อืม
สไตล์การรีวิวก็จะดูแบบอ่าน่ารักดูไม่เป็นทางการนะคะ
อืม
ดูเหมือนคุยอยู่กับเพื่อนลักษณะก็จะน่าจะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ หยิบผมมาประมาณนี้นะคะ และสังเกตตรงที่มันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาโค้งๆหันออกจากลำตัวนะคะ สอดเข้าไปในผม ชึบ แล้วก็หนีบนะคะ จากนั้นค่อยๆเราบิดข้อมือเข้าหาลำตัว แล้วก็หมุนบิดข้อมือเข้าหาลำตัวหมุนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค้างไว้ ค้างไว้แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็หมุนบีบข้อมือเข้าหาลำตัว ทำอย่างนี้จนสุดปลายผมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ยูริยกตัวอย่างคลิปที่คิดว่าเอ้ยน่าสนใจน่าจะเข้าไปดูในใน channel เรา
ก็
สักคลิปหนึ่งค่ะ
สคริปต์หนึ่งที่ฮิตมากๆก็คงจะเป็นแต่งหน้าฉ่ำวาวแบบเกาหลีอะนะคะ
อืม
ที่ยอดวิวสูงสุดนะคะ
ค่ะ
ก็คลิปนั้นเป็นคลิปแรกที่เริ่มทำคลิปแต่งหน้าเลยจริงๆค่ะก็ตัดต่อยังไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็พยายามพูดให้ฟังเข้าใจง่ายก็คลิปนั้นแนะนำให้ไปดูนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ วันนี้นะคะยูริจะมาสอนเทคนิคการแต่งหน้าที่จะทำให้หน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีนะคะ ก็จะดูเงาๆอย่างนี้นะคะ ก็คือแต่งหน้าไม่ยากเลยนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะแล้วก่อนที่ยูริจะมาเป็นมาทำ blog ทำคลิปแบบเนี้ยค่ะ เห็นบอกว่ามีตำแหน่งด้วย เห็นบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลด้วย
อืม ไม่เชิงตำแหน่งนะคะไม่รู้เหมือนกันทุกคนเรียกสมัยแบบสมัยมปลายเลยอะค่ะที่
อืม
Facebook เนี่ยเริ่มมีเปิดให้กดติดตามคนก็มากดติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะจนคนแบบมีรูปไปแชร์ตามที่ต่างๆว่าเอิ่ม
อืม อ๋อ ค่ะ
page คนนู้น page คนนี้มีรูปของยูริไปยูริก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมมีรูปไปอยู่ตรงนู้นด้วยเขาก็เลยเริ่มเรียกว่าเน็ตไอดอลแต่พอเริ่มมาทำ
อ๋อ
blog เนี่ยคำว่าเน็ตไอดอลก็จะหายไป นะคะก็จะกลายเป็นแบบ
อ๋อ
YuRiukuri มากกว่า
อืม นอกจากเรื่องของความสวยความงามค่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยนะคะ นอกจากแต่งหน้าเป็นแล้วทำผมเป็นแล้วยังเล่นดนตรีเป็นอีกด้วย เห็นบอกว่าเล่นอูคูเลเล่เป็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม เคยอัดคลิปเป็นอูคูเลเล่ร้องเพลงบรรเลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใน YouTube แต่ว่าสมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นมากแต่ว่าคือเป็นงานอดิเรกไม่ได้เล่นเก่งอะไรก็คือแบบพออ่านโน้ตแล้วก็ดีดตามโน้ตได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
วันนี้ยูริมาแนะนำอูคูเลเล่ตัวใหม่ของยูริ ซึ่งตัวเก่าอย่างที่รู้กันก็คือ ยู เก้าร้อย นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ได้เชนไปให้คนอื่นไปแล้ว คนอื่นมาจับจองแล้ว ยูริได้ตัวใหม่มาแล้ว ก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักได้ฟังได้ชมได้รู้จักเจ้า นี่เลย อูคุริเบล เขาตั้งชื่อมานี้ เพราะว่ามันเป็นรูปทรงระฆังนั่นเอง นี่
แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะของยูริเนี่ยแฟนๆจะแบบรู้สึก happy มากเลย คือเวลามีการอัปเดตอะไรเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีแฟนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ปุ๊บยูริก็จะตอบกลับเลย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมคะทำไมเราถึงแบบเอ้ยถึงได้ตอบเร็วขนาดนี้ เราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอีก
อืม
หนึ่งจุดของเราหรือเปล่าที่ทำให้คนมาติดตามเราเพิ่มขึ้น
ที่ตอบเร็วก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราไม่สบายใจหรืออยากจะปรึกษาเรื่องอะไรหรืออยากรู้คำตอบเนี่ยเราก็อยากจะได้คำตอบที่เร็วที่สุดถูกปะคะ
อืม
ยูริก็เลยพยายามจะตอบแฟนเพจทุกคนเลยที่มาถามทุกคำถามยูริจะก็จะตอบให้หมดเพราะว่าเรารู้สึกว่าการรอคอยมันเป็นสิ่งไม่ดีอะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะได้คำตอบเขาก็อยากจะได้คำตอบอะไรเงี้ยเราก็ตอบให้เขาก็จะรู้สึกเอ้ยเขาตอบแล้วอะไรเงี้ยดีใจแล้วก็
อืม อืม <laughs> ค่ะ อืม
ดีใจด้วยที่เขาชอบคำตอบที่เราตอบไป
ด้วยความที่ยูริเนี่ยนะคะก็หน้าตาน่ารักอยู่แล้วสวยอยู่แล้วด้วยมีเทคนิคเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงให้แนะนำสาวๆหน่อยค่ะ
อืมค่ะก็ไม่ว่าเราจะไม่มีเวลาพักผ่อนแค่ไหนนะคะเราก็ควรจะอ่าหาเวลาพักสายตาบ้างเพราะว่าเวลาเราใส่คอนแทคหรือสายตาเนี่ยการพักสายตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากสมมุติว่าเราตาแดงเนี่ยวันไหนเราจะรู้สึกว่า
อืม
fail มากแล้ววันนั้นเราจะดูโทรมมากถูกเปล่าคะ
อืม
ก็พยายามหลับตาบ่อยๆนะคะแล้วก็ยิ้มเยอะๆนะคะคิดโลกแง่ดีค่ะ
นี่ตายละน่ารักจังเลยอะ <laughs> คือแค่คำพูดเขาก็ดูน่ารักแล้วว่าคิดคิดแบบอะไรที่มันเป็นในแง่บวกแง่ดีเนี่ยอะไรเนี่ยมันก็จะดีตามไปหมดใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เอาโอเคค่ะถ้าสมมติว่าใครที่เพิ่งรู้จักน้องยูริวันนี้เนี่ยจะสามารถติดตามน้องยูริได้ทางไหนบ้างคะ
อืม ค่ะก็ search Google นะคะว่า YuRiukuri เลยนะคะหรือว่าอ่าจะเข้าไปที่แฟนเพจยูริก็ชื่อว่า
ค่ะ
YuRiukuri Blog นะคะ
ค่ะ
ก็คือทุกอย่างก็จะชื่อ YuRiukuri อะค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะหาง่ายมาก
โอเคค่ะวันนี้นะคะน้องยูริมาทั้งทีนะคะสาวสวยขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีคลิปพิเศษพิเศษเนี่ยมาฝากรายการมาโชว์คลิปอย่างแน่นอนค่ะจะพิเศษขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดปิดเบรกไปเลยวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องยูริมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องของความสวยความงามกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาโชว์คลิป